สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับยางอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนยังบางทีอาจก็ยังเห็นแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้สังเกตนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะว่ายางแบบเนี้ยเป็นอะไรนะคะ เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า วันนี้นะคะเรามาอยู่ในแปลงยางที่เป็นยางตายเคยตายมาก่อนนะคะ เวลาเราติดตาเนาะแล้วเวลาเราเวลาหน้าเขาตายอ่ะก็จะเป็นหน้าดำๆนะคะ เวลาติดตาแล้วหน้าดำเขาตายแล้วเราไม่ทิ้งนะคะ ต้นกล้าอันนั้นเราไม่ทิ้งเราจะเอามาตั้งไว้แล้วก็ตัดต้นนะคะ แล้วตัดต้นเสร็จนะคะ เราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะเตรียมตัวให้เขางอกนะคะ พอเขางอกออกมาแล้ว เขาก็จะเป็นต้นกล้าใหม่ที่เราสามารถติดตาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ ก่อนที่เราจะไปดูเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือต้นยางกล้ายางนะคะ ในถุงบัดดิ้งที่เราติดตาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยอันนี้เราติดตาแล้วนะคะ แต่ ยางหน้าตายนะคะ พอยางหน้าตายเสร็จปุ๊บบางคน เเขาจะทิ้งนะคะ แต่เราไม่ทิ้งเราจะเอาต้นกล้าที่เราติดตายมาตัดต้นนะคะ ตัดประมาณนี้นะคะ ทุกคน จากลำต้นมาตัดประมาณนี้ยกมารวมกันนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขามีแขนงงอกออกมานะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคน พองอกออกมาแล้วเขาจะเป็นลำต้นใหม่ พอเป็นลำต้นใหม่ปุ๊บใบใบแก่ใช้ได้ปุ๊บปีหน้านะคะ หรือว่าเวลาที่ พร้อมที่จะติดตาเราก็สามารถที่จะติดตาในอีกข้างหนึ่งของตาที่เราเคยติดได้เลยจ้ะก็คือถ้าต้นสมบูรณ์เขาลอกออกเนาะเขาก็จะติดตาได้อีกเหมือนกันนะคะ เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราประหยัดด้วยไม่เปลืองต้นด้วย แล้วต้นที่เราลงทุนไปแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ เอามาทำใหม่ได้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นต้นกล้า ที่เราสามารถทำใหม่ได้นะคะ ทุกคน อันนี้เขาก็ อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนที่เห็นใบแบบนี้นะคะ อันนี้เรายกมาตั้งไว้แล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะเป็นใบลักษณะนี้เลยจ้ะ ประมาณนะคะ กว่าที่เขาจะติดตาได้ก็ประมาณมีใบสามฉัดนะคะ ทุกคนเขาก็จะติดตาได้นะคะ เพราะเราทั้งรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยดูแลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มาฝากทุกคนนะคะ ค่ะ แล้วก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ทำคลิปต่อไปนะคะ